สวัสดีครับ วันนี้ได้ไอเทมใหม่มาครับ โช้คฝาท้ายหลัง ฝาท้ายกระโปรงหลัง ของ Honda รุ่นรถผม Honda Mobilio ครับ แต่อันนี้ไม่ได้เบิกศูนย์อะไรนะครับ อันนี้ซื้อมาในราคาถูกมากครับ ซื้อมาใน Shopee ครับ เห็นมันถูกดีครับ ก็เลยลองดู พอดีว่าฝาโช้คของผมมันเสีย อันนี้ผมซื้อมา 300 บาทครับ นะครับ มันเสีย มันมีน้ำอะไรเยิ้มๆออกมาครับ มันไม่อยู่ครับ มันต้องใช้ไม้ค้ำอย่างเงี้ยครับ ถึงจะอยู่ เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนดูครับว่ามันจะเป็นยังไง เรียบร้อยครับ มองไม่เห็นกล้องไหม เรียบร้อยครับ อันใหม่ ในราคา 300 บาท ก็ไม่ยากครับ แกะ มันจะยากตรงแกะ เห็นไหม มันจะยากตรงแกะ แกะใส่ตรงเนี้ยแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก ในงบ 300 บาท แต่ก่อนก็คือแบบมันล็อกไม่อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ใช้แบบพวกตัวหนีบอะไรฮะ หนีบไว้ให้มันล็อกอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง มาเจออันนี้ก็เลยลองดู ก็คือว่าโอเคครับ ใช้ได้ ก็คือตอนปิดมันจะแบบแข็งหน่อยครับ ตอนปิด มันก็คงแบบอย่างเงี้ยครับ 300 กว่าบาทคงไม่อะไรซีเรียสมากครับ ขอให้มันค้ำอยู่พอ ก็โอเคครับ